สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาชมวิวบรรยากาศ บ้านมหาชัยนะครับ อยู่ที่อีสานเขียวนะครับ เห็นไหมมี มีรูปพระพิฆเนศด้วย รูปหลวงปู่คำพันธ์ รูปหลวงปู่คำพันธ์ ผมก็จะมา ชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศที่สวยงาม บรรยากาศ ที่น่าอยู่ ผมก็จะมา พาทุกคนมาดูปลาพร้อมกันนะครับ ว่ามีปลาอะไรบ้าง เข้ามาเลยครับ ผมจะเข้าไปแล้วนะครับ อูด ปลาพี่น้อง มีปลาบักใหญ่เลย มีปลาตัวใหญ่เลย นี่ครับเบื้องปลานี่ครับ ปลา ปลาตัวใหญ่ใช่ปะ นี่ครับปลาคอนี่ครับปลาคอนี่ปลาช่อนปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนสองตัวครับพี่น้องปลาช่อน ปลาช่อนสองตัว นะครับวันนี้ผมก็จะมาเกลือปลาเลยครับ เกลือปลาให้ให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามีปลาอะไรบ้างมีปลา พันธุ์ไหนชนิดไหน มีปลา ตัวไหนบ้างที่ สวยหรือไม่สวยหรือไม่งาม ก็ดูครับ มาดูด้วยกัน ผมก็จะเกลือแล้วนะครับ ผมจะเกลือปลาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวนะตาจะ จับเจือเลยระวังโดนมือนะ ดูปลาครับดูปลาโอ้ยปลา ปลาเลยครับเบิ้งปลาพี่น้องเบิ้งปลา ปลามีตัวใหญ่ปลาดุกรัสเซียปลาดุกรัสเซียครับ ถ่ายอยู่นี่ก่อนถ่ายอยู่นี่ก่อน ผมเกลือปลาอยู่ ปอเบิ้งมันสอบกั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 บปอ ปลาดุกห่ายังมันใหญ่แท้นี่ ปอ ปลาดุกรัสเซียใหญ่แท้วะ ปลาดุกรัสเซียคือใหญ่แท้ เบิ้งนะครับเบิ้งเลย เกลือลงแล้วเบิ้งมันหุ่มใส่กันเบิ้งนะเบิ้งนะเบิ้งนะ เบิ้งนะเบิ้งนะ อ่า นี่ตัวใหญ่เลย นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่ตัวใหญ่เลย ดูเลยนะครับ ครับ ครับ ดูนะครับ โอ้โห มีตัวสวยๆนะครับ ตัวสวยตัวใหญ่ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวตัวใหญ่มาก น่ากินมากครับ น่ากินมาก แล้วตอนนี้ครับผมก็จะขึ้นชั้นบน ไปกราบสักการะหลวงปู่คำพันธ์นะครับ ไปเลยครับ ตอนนี้ ผมกำลังจะขึ้นบันไดนะครับไปขึ้นไปพร้อมๆกันเลย
ถอดเกิบ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อหลวงปู่เด้อ ให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวย
เดี๋ยวถ่ายหนึ่งถึงกันนี้ก่อน
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
เดี๋ยวเราถ่ายอันนี้ก่อน
ให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บความไข้บ่ให้มี หลวงปู่เฮาสวยงามขนาดเด้อครับพี่น้องเลย สวยบ่ครับสวยบ่ สวยงามขนาดเลย อ่า
อะไร
ออกมาชมวิวบรรยากาศสูงๆนะครับ บรรยากาศเย็นขนาดเลย เย็นสบาย ตอนนี้เราก็ดูชมวิวบรรยากาศก่อน นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับรูปปั้นพญานาคสวยไหมครับ สวยงามมากครับ อ้าว นะครับ ดูน้องนักนะครับ สวยสวยงามมาก บรรยากาศสวยดี บรรยากาศก็สวยดีนะครับ สวยมาก บรรยากาศสวยสง่างาม น่าอยู่มาก อ๋อ ปลายังนะพี่น้อง มึงนู่นน่ะมึงนู่นน่ะปลายังน่ะปลายังน่ะ ปลายัง ปลายังมึงนู่นน่ะ อ๋อปลายังเนาะ อ๋อปลาครับมันปลายังวะนี่ ปลาเพาะเลยครับบึงปลาเพาะ บึงปลาเพาะครับ บ่ปลาเพาะกับปลากดนี่แหละครับว่าผมบ่ฮู้จักซื้อปลา แต่มันซื้อปลายังอันนี้ บ่แมน
ปลาปากกับปลาบึก
บ่แมนบ่แมน บ่แมนปลาปาก ปลาปากมันก็อีกแบบนึง นี่ปลากดครับนี่ปลากด อืมปลาไหนครับปลาไหนโอ้ปลาไหนปลาไหน อ๋อ ปลาไหนสวยงามบ่พี่น้องงามบ่สีส้มอลาดเลย ปลาปลาไหนตัวใหญ่ขนาดเลย ไข่คือเต็มท้องเนาะ อันนี้ ผมก็ขอกราบขออภัยพูดผิดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับว่าขอผิด พูดผิดประการใด ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ผมก็จะ กล่าวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดตามด้วยนะครับ ไว้เพียง เท่านี้ก่อนนะครับ คราวหน้าพบไว้ พบไว้กันใหม่ และเจอคราวหน้ากันใหม่สวัสดีครับ